สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเกมนะ ก็มาแนะนำหูฟังที่ใช้มาสักพักแล้วนะ ถามว่าชอบขนาดไหนก็ชอบขนาดที่ซื้อมาใช้คนละอันกับแฟนเลยนะ ตอนแรกก็ซื้อให้แฟนก่อน เสร็จแล้วสักพักหนึ่งก็แบบเหมือนมันจะแย่งกันใช้ก็เลยซื้อกันคนละอันก็ได้ สาเหตุที่มันซื้อกันคนละอันก็ได้ เพราะว่าราคาของมันเป็นมิตรมากนะ เลยต้องเอามาแนะนำจริงๆนะ หูฟังตัวนี้ก็คือ Samsung Galaxy Buds Live ซึ่งมันออกมาสักประมาณ สอง ปีกว่าๆแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งตอนที่มันออกใหม่เนี่ย ราคามันรุนแรงมากนะ มัน หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คือโคตรแพง <laughs> แต่ว่าตอนนี้มันขายอยู่ใน Shopee นะ ของ Samsung นั่นแหละ ก็สามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง และถ้าเรารอหน่อยตอน Flash Sale ของเขาอ่ะ ก็จะเหลือแค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วถ้าได้โค้ดลดไปอีกนิดนึงมันก็จะเหลือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้าเรามีคอยด้วยทำได้สูงสุดเลยนะ เหลือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากๆ ดังนั้นวันนี้เราก็จะมาแนะนำคร่าวๆนะว่ามันโอเคขนาดไหนนะ ควรใช้ไหมนะ อะไรอย่างเงี้ย ไปมาดูกัน ก็แนะนำจากในแพ็กเกจเลยละกันนะ เหมือนตอนที่เพิ่งซื้อมาแต่จริงๆก็คือแกะแล้ว พอเราเปิดออกมาปุ๊บ เนี่ย เราก็จะเจอน้องอยู่ตรงนี้ที่มีกระดาษพันด้วยนะ เขาให้สาย ยู เอส บี มาอย่างนี้ แล้วก็จะให้ตัวยางสำหรับใส่หูฟัง สำหรับคนที่หูใหญ่ก็จะได้ใส่อันเนี้ยมันจะได้แน่นขึ้นนะ แล้วมันก็จะมีพวกคู่มืออะไรอย่างเงี้ยนะ อยู่ข้างในอันเนี้ยไม่ไม่ซีเรียสหรอก พอเราเอามาจากแพ็กเกจน่ารักน่ารักนี้แล้วนะ สาย ยู เอส บี ที่ให้มาเนี่ยมันจะเป็น Type A to Type C นะ ก็ไปใช้กับหัวชาร์จที่เรามีได้อยู่แล้วนะ เขาไม่ได้แถมมาให้ก็ไม่เป็นไรหรอกมันพันกว่าบาท <laughs> เนาะ แล้วเขาก็จะมียางเล็กๆแค่สองอันอย่างนี้ เอาไว้เปลี่ยนสำหรับคนที่ใบหูใหญ่นิดนึงก็เปลี่ยนก็ได้นะ แต่เท่าที่ลองใส่อันเดิมมาดีแล้ว ตัวเคสหูฟังก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะ พกสะดวก จุดตรงนี้มันเป็นไฟสีแดงกับสีเขียว ตอนที่เราชาร์จ หรือตอนที่เราเปิดอะไรเงี้ยมันก็มีไฟบอกสถานะ ข้างหลังก็เป็นรูเสียบชาร์จนะ ก็เสียบชาร์จไม่นานมากนะ มันก็เต็มแล้วนะ จำไม่ได้ว่ากี่ชั่วโมงนะ แต่มันไม่นานอะ พอเปิดออกมาก็จะเจอหูฟังน่ารักน่ารักแบบนี้ นี่ <laughs> มีให้ดูสองสีเลย ก็เป็นสีดำกับสีแบบจริงๆมันสีพิงโกหน่อยนะ แต่เขาเรียกว่าสีบรอนซ์ ตรงตัวมันเนี่ยก็แตะได้นะ เวลาเราออกคำสั่งแตะซ้ายแตะขวาเงี้ย รับโทรศัพท์เปลี่ยนเพลงอะไรก็ว่าไป แตะแตะไป หูฟังของเขาเนี่ยมันมีความพิเศษนะ มันรูปร่างไม่เหมือนใคร เป็นเม็ดถั่วอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปที่ใบหูของเรา ชิปเข้าไปอย่างงี้ <laughs> ใส่ชิปเข้าไป ดูเหมือนจะหลุดง่ายนะ แต่ก็ไม่หลุดง่ายนะ ก็เท่าที่ลองมามันก็ไม่หลุดนะ เดินเล่นไปมาก็ไม่หลุด ก็ถือว่าแน่นหนาพอประมาณนะ สีดำก็เป็นอย่างนี้นะ ไม่หลุดนะ เอาจริงๆแล้วใส่แล้วก็ไม่หลุด เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปที่ใบหูปุ๊บ แต่ว่าหูฟังรุ่นแบบนี้มันจะไม่ได้แบบ กันเสียงดีมากเท่ากับหูฟังที่มันเป็น in-ear นะ ก็มองว่าเป็นข้อดีนะ คือเราใส่แล้วเดินไปเดินมา มันก็ยังพอได้ยินเสียงรอบข้างบ้างนะ มันโอเคนะ มันมันดีแหละ เสียงคุยโทรศัพท์เนี่ยก็ชัดดีนะ ทดลองโทรคุยมา แต่มันจะมีปัญหาว่าถ้าลมแรงมากๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยตัดเสียงลมนะ ตัวนี้ถือว่าแบบ <laughs> เสียงลมก็กระจุยกระจายอยู่นะ แต่ว่ามันก็ยังฟังรู้เรื่องอะนะ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ถ้าอยากเอามาใช้ในการอัดวิดีโอหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าลมแรงมากๆก็อาจจะเสียงลมมันอาจจะน่ารำคาญนิดนึง แต่ก็พอใช้ได้แหละ ส่วนเรื่องการเล่นเกมเนี่ยก็ให้เปิดฟังก์ชันที่เป็นโหมดเล่นเกมนะ แล้วเสียงมันจะไม่ค่อย delay ซึ่งถือว่าดีเลยนะ เมื่อก่อนเคยใช้ Samsung Galaxy Buds Plus อยู่ มันเล่นเกมไม่ได้เลยนะ ตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นมัน delay มาก ตัวนี้มันค่อนข้างโอเคเลยนะ เวลาเล่น พับ จี หรืออะไรเงี้ยก็ได้ยินเสียงทันท่วงที <laughs> ก็จะไม่ตาย จะพอสู้เขาได้ ถือว่าดีนะ ตัวนี้ไม่แย่ ใช้เล่นเกมได้อยู่นะ เปิดโหมดเล่นเกมถึงจะเร็วนะ ถ้าไม่เปิดโหมดเล่นเกมนี่คือช้าเลยนะ มันจะ delay เป็น เกือบหนึ่งวินาที หูฟังตัวนี้เอาไปเชื่อมต่อกับ คอมพิวเตอร์ก็ได้นะ เราใช้บลูทูธในการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ แต่ไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่าลองไปเชื่อมคอมมาแล้ว ปรากฏว่ามันช้าเกือบหนึ่งวินาทีนะ มันเสียอรรถรสในการดูก็ไม่แนะนำนะ แต่พอเราลิงก์กับมือถือเรามีโหมดเกมไงมันจะเร็ว มันจะไม่ค่อยเสียอรรถรสเท่าไหร่ แนะนำให้ใช้กับมือถือนะ ส่วนปัญหาของมันที่เจอในการใช้นิดนึงนะ มันไม่นับเป็นปัญหาดีกว่า มันนับเป็นว่ามันกัก <laughs> ก็คือสมมุติว่าถ้าเราอ่ะใช้หูฟังรุ่นนี้กับมือถือซีรีส์ A ใช่ไหม อย่างเช่นว่าที่ใช้อยู่ก็คือ เอ ห้าสิบสอง เอส เงี้ย ตอนเราเปิดโหมดวิดีโอเพื่ออัดอ่ะ มันจะให้เราใช้ฟังก์ชันไม่ครบ แต่ถ้าไปใช้เป็นรุ่นซีรีส์ S อ่ะ มันจะใช้กับฟังก์ชันได้ครบ อย่างเช่นว่าตอนอัดวิดีโอเราอยากจะเลือกว่า เฮ้ย ให้มันอัดเสียงจากหูฟังนะ หรือว่าอยากจะให้มันอัดเสียงจากมือถือที่ไกลออกไป หรืออะไรอย่างเงี้ย ซีรีส์ A มันจะไม่ให้ใช้ <laughs> แต่ซีรีส์ S มันจะอนุญาตให้เราใช้ได้ มันกักไว้นิดหนึ่ง ซึ่งเศร้าใจมาก ก็ <laughs> ทำอะไรไม่ได้นะ ก็อันนั้นต้องตามซีรีส์มือถือ มันบอกว่าของแพงก็ได้ใช้เยอะหน่อย ของถูกก็ได้ใช้น้อยหน่อย อะไรประมาณนี้ <laughs> ใจร้ายจริงๆ สรุปว่าหูฟังเนี้ยมันเหมาะกับใครบ้างนะ ก็ถ้าใช้งานทั่วไปนะ คุยโทรศัพท์ดูหนังฟังเพลงก็มองว่าโอเคนะ ไม่ได้มีปัญหาชีวิตอะไรหรอก ถ้าจะเอามาอัดเสียงวิดีโอเดินไปพูดไปเวลาทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังเสียงลมนะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรหรอก เสียงมันชัดเจนดีนะ ส่วนคนที่จะเอาไปเล่นเกมก็คืออย่าลืมเปิดโหมดเกมแล้วเสียงมันจะแทบไม่ดีเลย์เลย ดีมาก ก็สามารถใช้เล่นเกมได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าประทับใจมากนะ ก็ไม่เห็นมีขายตามช็อปแล้วนะ มันมีแต่รุ่นใหม่ๆ แต่ว่าเราใช้แค่นี้จริงๆก็เพียงพอกับการใช้งานแล้วนะ ใส่ตอนขี่มอไซค์ก็พอได้นะ ลองไปใส่มาแล้ว แต่ว่าจริงๆขี่มอไซค์ก็ไม่แนะนำให้ใส่หูฟังหรอก แต่ถามว่ามันพอใช้ได้ไหม มันก็ไม่หลุดนะ เสียงก็ชัดเจนดีพูดคุยพอฟังรู้เรื่อง ไม่มีสายให้เกะกะด้วย อันนี้ก็จะเป็นสรุปคร่าวๆเกี่ยวกับความรู้สึกแล้วก็ความประทับใจในการใช้มันนะนะ ของมันโอเคจริงอะ่ะ แล้วราคามันไม่แพงก็เลยมาแนะนำเผื่อจะไปหามาใช้กันนะ ถูกใจมากนะอันนี้ ประทับใจยกนิ้วให้เลย เย้ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ แล้วไปเจอกันใหม่นะ ลาก่อย